โยก โยก โยกอีก โอ้ มันขึ้นแล้วตัวน่ะ โยก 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 โยก
โอ้ย ดังแกแล้ววะ หัวกู
โอ้ย แกเสียงไม้พุ้นดอก เสียงดังแก บ่เสียงหัวดอก
โอ้ย มันเสียงกว่านี่หัวนี่วะ
โอ้ย สมองไหลเลยแม่
ลองคุยเอ้ย
เอา เอา
เอา เป็นหลังแกเนาะ
เสียงไม้แล้วออกดังแกเนี่ย เอา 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 โอ้ย น้ำทาซื่อๆ นี่แหละ
อย่าโมโห
ดึงแม่ ดึงแม่ โอ้
ชวนลุงหนาแล้วขามันได้ยังไง
กะลุงหนาละมาเฮ็ดมันตาย โอ้ แล้วอีหลีเว้ย ฟังแล้ววะ ยกเบิ่งด้วยต้น โอ้
ตายเน่า มันเน่าหน้ามันอยู่หรอก
ดูครับหน้ามัน เชือก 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 ตัดออกหมดเลยเหรอ
ไม่พี่ ไอ้ตัวที่โคนเน่าๆ
กำลังหาอยู่ โอ้ย ตัดเอาไว้หมดเว้ย อย่าโวยวาย ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องเรื่องเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
เนี่ยมาเถอะมึงอ่ะ
ทำบ้างงานอะ ทำบ้าง
เดี๋ยวเราทำไม่ถ่าย
โอ้ย เนี่ยใส่แว่นจุ๊จุ้ยเลยนะมึง โอ้ ใส่แว่นดำยืนดูชาวบ้านเฉยเลย โอ้ ถอนเอาเลยเหรอ
ตายหมดแล้วนะพี่นะ
มันตายหมดแล้ว เดี๋ยวก็ตายหมดแล้ว ถอนออกไปเถอะ ดินมันไม่เหมือนดินนี่ ดินข้างล่างมันแข็ง ดินข้างล่างมันแข็ง มันโค่นหมดแล้วแหละ สั่งเอามือเข้าไปทำไมล่ะ เอามือเข้าไปทำไมล่ะ
อะไรอีกอะ เอาต้นไปทำอะไร
เขาไม่เอา เขาไม่เอาไป
อ๋อ เดี๋ยวกลับบ้านไปให้เป็ด
เอาเลยต้นอันใหญ่ๆ อยู่
แล้วอ่ะ
ต้นใหญ่เอาไหม
ไหน
อันนึง
เอา ถ้าเป็นต้นก็เอาหมดแหละ
เฮ้ย อันนึง อันนี้
โอ้ย โวยวายอีกแล้ว
หามีดไปสักเล่มได้ไหม
ตัดมือคนดีไหมเนี่ย
ถามลูกพี่ ลูกพี่เขาบอกให้เอาถอนให้หมด
อ๋อ เหลือไว้แต่ที่เป็นลูกนะ แต่มันเน่าหมดแล้ว รากมันเน่าหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย ต้นนี้เอาไว้
ต้นที่เป็นลูกเอาไว้ก่อน เอา ไม่ใช่อ้วน ถือค้อนนี่เลย มันก็มาสุกมาทางโพน สุกมาอย่างทางเพีย
ตั้งโมโลเฮ็ดรายการเนาะ
โอ้ย อยู่ ค้อนใส่หัวจักบาทอยู่
มันตัดยากเนี่ย
โวยวายตลอด เอามีดบางก็ตัดขาดตัวต้นกล้วยไป
โอ้ย ไหนมันลุกได้ปะ ลุง
เหง้า
ลุกได้ไหม
เหง้ามันเน่าหมดแล้วเนี่ย เหง้าเน่าหมดแล้ว พุ้นล่ะ ก็ฮากมันก็บ่มีนั่นแล้ว ดึงขึ้นมันก็ขึ้นดอก โอ้ย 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 มาเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้หน่อกล้วย ผู้ใดอยากเป็นเสี่ยหน่อกล้วยก็มาเอาเด้อ หน่อกล้วยเยอะแยะเลย โอ้
กล้วยไข่ป่ะพี่ กล้วยไข่
กล้วยไข่
เนี่ยตัดเลยว่ะกล้วย ฝั่งนี้เนาะ
เอาไป เอาไป